ต่อกูเยอะแยะแล้วเออมึงไม่ต่อเยอะแต่ว่ามึงไม่ต้องต่อสกอร์กูแต่ถ้า
ทีมใหญ่ๆปุ๊บนะไอ้เหี้ยมึงแม่งซุปเปอร์สตาร์แล้วค่าตัวมึงมหาศาลนู่นนี่นู่นนี่คือมึงคิดมันเก่ง
ไม่เดี๋ยวเอาแค่ว่า
กูชนะ
แต่แม่งเสือกไม่เล่นตามระบบทีม
แมตช์แรกเอางี้แมตช์แแรกลิเวอร์พูล
โค้ชสั่งไม่ได้
ไอ้เหี้ยมึงจะไอ้แนนมันจะได้ไหมล่ะแนน
ได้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 เอาเลยเอาเลย
อ่ะ แมตช์แรกแดงเดือดแรก
ไม่ได้หรอกยังเด็ก
ลิเวอร์พูลแมนยู
คุมบาซ่าไม่ได้
บ้านใครไม่สน
คุมไม่ได้
เบียร์คนละลังกับกู
อ่า
โอเคไหม
เออ
จับมือก่อน
เดี๋ยวกูส่งเคอรี่ไปให้
ส่งไม่เดี๋ยวมึงนัดเจอกูเลย
โค้ชแม่ง
ไอ้เหี้ย
โอเค
ไม่ถึง
คราวนี้ มึงบอกว่ามึงจะเชียร์นิวคาสเซิลแทนลิเวอร์พูลมึง
เออ ใช่ ใช่
ว่าในอันดับของตาราง
โซชามาเนี่ย
ใช่
จบฤดูกาลหน้า
ไม่ใช่อ่ะ
ใครจะอยู่เหนือกว่า
ใช่
กูบอกว่าแมนยูทีมกู
คือเด็กมัน
ใช่
เหนือกว่า
ไม่เชื่อ
นี่มึงไปต่อกูเยอะนะ
ก็
สั่งที
มึงไ
คือยังไง
มเนี่ยคือแบบมันคิดว่ามันไม่ใช่มันไม่
ม่ต้องต่อสกอร์กูด้วย
กูไม่แคร์
ใช่
มึงไม่ต้องต่อ
มันไม่ได้
กูไม่สน
สกอร์มึงไม่ต้องต่อแต้มกูด้วยเออ
ไม่ต้องต่อ กูไม่สน
แต่ว่าถ้านิวคาสเซิล
เขาเตะเก่งเขาเล่นเก่งไม่ใช่ว่า
นำมึงนะ กูจะเหยียบมึงให้จมตีนเลยไอ้เหี้ย
ได้
มึงพูดกับกล้อง มึงพูดกับกล้องเลย
พูดแล้วไอ้เหี้ยกล้องก็ได้ยิน
เอาหน้าแบบเนี้ยหน้าแบบเมื่อกี้
ไม่เอาหน้ากูไม่รอ
โอเคถ้านิวคาสเซิลมึง นำกู มึงจะเหยียบกูยกตีน
ถ้าเก่งจริงนะ
ใช่
กูยอมรับจริงนะที่เก่ง
กูยอม
ใช่
จริงอ่ะ
แล้วไอ้นิวคาสเซิลกับแมนยูนี่กี่ลัง
คน มูรินโญ่
มึงพูดมาเลย
อีกลังหนึ่ง
นี่
น้อยไปลังเดียว
สองลัง
ใช่
โอเค
อ่าโอเค
แล้วมึงต้องมาเจอกู
มึงรู้ไหมว่า
เออ
ถ้าใครแพ้ต้องถ่ายวิดีโอแล้วหยามกันโอเคไหม
มูรินโญ่ที่ตอนที่มันไปเสือก
ได้เออ
เอาเงี้ยคราวนี้กูกับลิเวอร์พูลอีกลังหนึ่งว่าไง
ไป สู่ตอนนี้เนี่ยมัน fail อยู่ทีมเดียวนะ
ลิเวอร์พูลแมนยู
มึงมาเถอะอย่างนั้นอะไอ้เหี้ย
คือตอนไปอยู่แมนยู
เดี๋ยว
กูสู้หมดแล้วถ้ามึงเอาแมนยูมาแข่งอะไอ้เหี้ยถ้ามึงเอาแมนยูมาแข่งอะ
แล้วมันไม่ได้เพราะว่ามันคุมคือแบบมันแข่งแล้วแบบตอนนี้ทีมแม่งมีปัญหาสั่งมาหายมันแล้วมันเอาไม่อยู่แต่มึงรู้ไหมสถิติเนี่ย
มึงจะเอาแข่งกับฟูแลมไหม
ไอ้สัตว์เอา
เจ๋งกว่าเป๊ปอีก
กูเอาลิเวอร์พูลกับแมนยู
มันเป็นโค้ชที่
มึงเอายังไงลิเวอร์พูลแมนยู
เอามึงว่ามา
ไปอยู่ทีมไหน
ถ้า
ดิมึงจะเอากี่ลัง
ทุกทีมนะ
ใครอยู่เหนือใคร
ต้องได้แชมป์
เออ
คนที่แพ้หนึ่งลัง
ได้แชมป์นะ
สองลังสองลัง
สองลังจับ
ลังเดียวไม่พอกิน
ใช่ใช่
สองลังไม่พอกิน
เรารู้เลยว่าอยู่
เบียร์ยี่ห้ออะไร
ที่ร้าน
ไฮเนเก้นดิ
ไฮเนเก้น
เริ่มต้นมานะเอาง่ายๆนะเริ่มต้นจากอะไรปอโต้
มึงถ่ายไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่กูแค่ดูวิดีโอว่ามัน
ไอ้เหี้ย ปอโต้ทีมเล็กๆแม่งได้แชมป์เป็นแชมป์
มันได้อารมณ์
มันได้อารมณ์ไหม
มาอยู่เชลซีแม่งเชลซี
มึงพูดกับกล้อง
เอาก็พูดแล้วก็
สัญญา
ได้แชมป์
จับแล้วจับให้เห็น
พูดแล้ว
พรีเมียร์ลีกครั้งละกี่ปี
ไอ้เหี้ยจับให้เห็น
กูสัญญาหมดแหละไอ้เหี้ย
ได้แชมป์
โอเค
เออ
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก
อันดับหนึ่งเรื่องแมนยูกับลิเวอร์พูลแมตช์แรก
เออเออ
ไปอยู่บาเยิร์นแม่งก็ได้แชมป์
ใครชนะคนละลัง
เออเออ
ย้ายไปทุกทีมนะ
โอเค อันที่สอง
เออ
มันไม่ได้แชมป์
ฟูแลมไอ้เหี้ย
เออ
ไม่ได้แชมป์
ไม่ใช่ฟูแลม นิวคาสเซิล
อย่างน้อยๆต้อง
ไอ้
นิวคาสเซิลกับ
ได้แชมป์แชมเปี้ยนลีก
เออ
แมนยู
เออ
สองลังนะมึง
แหละ
เออ
อันที่สาม
แชมป์ลีก ไม่แชมป์ลีกก็ได้แชมป์
เออ
ตารางอันดับแมนยูลิเวอร์พูลอีก
แชมเปี้ยนลีก
เอ
ทุกทีมที่มัน
สองลัง
อ
ไปเนี่ยคุมทีมทุกทีมทุกทีมทุกทีมเนี่ย
ไอสัตว์มึงเจอกูไอ้รอง
เออมึงเจอกู
โปรไฟล์แม่งดีหมด
จำไว้เลย
เออมึงเจอกู
นะ ขนาดไปแมนยู